ดีนะเราไม่มีแฟน
จริง
อันนี้คือ present หรือว่ายังไงจ้า
พูดลอย
เล่าหรืออวด
อุ้ยมาแล้ว มังกรไฟ
ๆอุ้ย คนที่ส่งให้ก็คือ
พี่พี
สามี
เคยต้องไปสั่งสี ชอบมาก
พี่พีท
แบบ
อุ้ยเมื่อกี้พูดอะไรออกไปอ่ะไม่ดีเลย
อ๋อมันให้มันเรียงลำดับตามนี่ไงห้าคนก็หยิบตามแถว
เอาไปปะ
อุ้ย เลิศ
ไหน
ทุกคนกำลังแตกตื่นว่า
หนูอยากผมยาวเท่านี้แล้วอ่ะหนูจะไม่ต่อผม
ไม่ต่อ
ให้มันจบ
ต่อ
ต่อ
มันจะได้ยาว
ใส่ hairpiece แล้วมันทำได้รองทรง
ยังไง
ต่อผมยังไงมันก็กระโดดอยู่ดี
หนูพูดสามีดิพี่พีจะได้ส่ง reverse ให้
นี่
ถ้า
เขาพูดไปแล้วไงคนก็เลยแตกตื่นกับคำ
เมื่อกี้ชีพูดเหรอ ชีพูดอะไร
ดีนะไม่ได้มีแฟนมีหลาสูรีมู
มีหลาสูดีหมู
ว้าย universe ต้องมาแล้ว
เข้าใจคำว่าหลาสูดีหมูไหม
ก็มังกรพ่นไฟมาเลย
เพิ่งผ่านไป
เพราะว่าต้องไปมาก่อน
15 นาทีเองเหรอ
พอดีตอนพอพูดเสร็จปุ๊บมังกรพ่นไฟมาเลยก็ฉันดูจออยู่
อ๋อพี่พีก็เลยส่งมังกรมาไฟให้
พี่พีทชุดนี้พอจะสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่ได้ไหมคะ
นี่ มีแต่คนตื่นเรื่อง
ตั้งแต่อยู่มายังไม่เคยสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่เลยแปลกมาก งง
แม่บอกมาตะคองหน่อย
ฮะได้แป๊บนึงกินอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันหกหล่น
บริษัทช่อง
เท่า
เรียกอีกสิ
ไม่ จนกว่าพี่พีทจะให้สิ่งมีชีวิตกับหนูหนูจะเรียกพี่พีทแบบนั้น
ว้าย
สิ่งมีชีวิตต้องมาละ
ได้หรือเปล่า
คือจะถ่าย makeup tutorial บอกอันไหนอะมาเดี่ยวไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ในครัวทิ้งไปแล้วเดี๋ยวทำให้ใหม่
ทิ้งแล้ว
เอา
พี่พีทบอกหิวข้าว
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
พี่พีทพรุ่งนี้นอนบ้านไหนนอนบ้านนี้หรือเปล่า ฮะ
ผมตรงสวยมากค่ะ
พี่ปีนอนบ้านไหนจ๊ะ
เจ๊เก็บข้างหูข้างนู้นหน่อย
หอมแอบแร่ดินอ่ะ ตื่นเช้าอีก
ติดมาเลย
ไหน
ต้องรอบ้านเสร็จก่อนนะคะคุณแม่
ทุกคนค่ะกดใจกดแชร์เร็ว ใจครบของจะมา
คิดถึงอีทูอ่ะ
วันนี้เมมโมรีรอยอลราคาดีมาก
วันนี้เขาให้ ของใหม่มาด้วย
หรอ
ของใหม่ล่าล่าล่าเลยอ่ะ แบบล่า ล่าเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะตอนนั้นอาจจะเพราะว่ากินปลาร้าแล้วก็อยาก
วันนี้สวยจังมาก
พี่โจ
พี่ต้องทำไม่ได้นะคะ
แล้วเชื่อป้าจนถึงตอนนี้ของก็ยังไม่มานะ
รบกวนสิ่งมีชีวิตมาด่วนค่ะ
มาไหม จะมาไหม จะมาหรือเปล่า เฮ้ยกล้องใหม่ฉันน่ารักมาก มีกล้อง wiggle wiggle ด้วยเดี๋ยวจะเอาไว้ไปถ่ายรูปพี่พีซะหน่อย
ฉันว่าแป้งต่างเลย
กล้องจริงปะเนี่ย
กล้องจริง wiggle wiggle
ฟิล์มเหรอ
มันง่วงนอนปะ
เดี๋ยวนี้ยังมีฟิล์มขายอยู่เหรอ
ไม่มันต้องมีการ์ดปะ
มีไง
มันไม่มีไง
เหมือนมันลิงก์อย่างเดียว เอาแล้วมันจะเสียบการ์ดยังไง
คิวลองทาขอทาสีแดงมาเลยขอลอง
สีแดงที่ปากเหรอมา
จะมาลองลิปลอรีออลนะ
อ่ะเรามาลองลิปลอรีออลระหว่างตะกร้ามา
ตอนนี้คุณพ่อกำลังเร่งสร้างอยู่นะคะ
เป็น กรอบ wiggle ได้ดูดิ แต่ว่าไม่มีเมม
รถหายติดยัง
โคตรน่ารักเลยอะพี่จุ๋ม
คุณแก้มบุ๋มสวยที่สุด
สายไม่น่ารักอะ
พรุ่งนี้ต้องออกมา
ไปไหน
สายไง
ไปกับใครอะ
8:45ชวนแม่ไปด้วย
ไปอะไรไปทำอะไร
ก็เป็นอย่างนี้แหละที่ไม่จ่ายตังค์
แม่คิวนะ
ยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย
ไปฟังเหรอ
ไปพูดค่ะทีเนี้ย
หรอต้องพูดด้วยเหรอ
ใช่ ทำไมอ่ะ
อ๋อคิวนี่เหรอ
ตื่นเต้นว่ะ
คิวไปแทนไง
ที่เป็นไปแทน
ตื่นเต้น
แม่ขนมปังหมู
ต้องขึ้นบัลลังก์อยู่ละ
บุ๋มก็เคยไปเข้าคอกบัลลังก์
เตรียมเรียบเรียงคำถามดีๆ
เคยขึ้นบัลลังก์ไหมล่ะตื่นเต้นเนาะแต่นี่ต้องแบบ
เคย
ไอทีต้องตั้งสติดี
พูดว่าทุกอย่างที่ต่อไปนี้จะพูดเป็นความจริงทั้งหมด
อะไรอย่างนั้นต้องมีคำปฏิญาณ
สวยอ่ะ
งาน
คำพูดต่อไปนี้เป็นความจริงทั้งหมด
ไม่หรอก
มันไอคิว
ไม่เคยไปเลยอะ
ละเมิดแล้วนะ
ครั้งแรกตื่นเต้นมาก
ไม่ละเมิด
เมื่อ6 ปี 7 ปีที่แล้วก็ไปแทน
ทำไมมัน
อย่าไป อุ้ย ของ
อ๋อดูตรงนี้ได้ปะ
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
พี่เก่ง
ของอันนี้ไหม
ไลฟ์เราจะดูอ๋อนี่ไงมัน19 นาทีแล้วอีกแป๊บหนึ่งอ๋อดูตรงนี้ได้
ยังเปิดยัง
ไม่แจ้งทุกคนมันแจ้งเตือนไหมคะ
คืออะไรเนี่ย
แจ้งบอ
หนูมันใช้ได้แล้ว
หรอ
แต่พี่เอาเอกสารที่ต้องใช้
เสียบลงไป
ลงไป
ไม่แจ้งค่ะ
แล้วทำเพื่ออะไร
ก็คิดว่ามันใช้ไม่ได้ไง
แล้วทำไมเราไม่เอากระดาษที่มันไม่ต้องใช้
ก็คิดว่ามันใช้ไม่ได้มันพังก็เลย
พี่เก่งเป็นไรอ่ะ แจ้งไม่แจ้งแจ้ง
เขาเอากระดาษอะไร
แจ้งหรือไม่แจ้งเนี่ย20ละ
รหัสฉัน
มันจะเตือนมันจะเด้งขึ้นไหม
ไม่มีอะไรละ
คิว
อุ้ย
20แล้วรอ21 ดิ
เหลือฉันไม่บอกสีแดงขนาด
ไม่แจ้ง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 
ปาก
หนูว่าไฟ น้อยไปปะ
ถอย
ความสว่างที่หน้าน้อยไปไหมหรือว่าไม่
นิดหนึ่งอ่ะมันต้องเอาลงต่ำตอนนี้เหมือนมันวิ่งไปข้างหลัง
ใช่ปะ จริง
เอาลง
เออ
ไอ้นี่หนูหรือเปล่า
ผลไม้
ระหว่างร่างไม้หรือเปล่าแต่แก ผลไม้อะค่ะคุณแม่
พี่ลองสีที่มันเป็นเราดีกว่า
อุ้ยแกบ้านพี่บุ๋มมาก
ใช่ไหม
อืม
หรือไงดี
ปักเลยก็ได้เราขายลิปก่อน
เนาะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
พี่จุ๋ม พี่จุ๋ม
อ่ะ เอาลงใช่ไหม
นิดนึง
อ๋อเอาอันนี้ลงใช่ไหม
กด
โต๊ะใช่ป่ะแต่แป๊บนึงนะอยู่ไหนปะ
นี่หนูกดอยู่
โอ้อ่ะ
เอาจานเล็ก
พอยัง
พอ
ปล่อยนะ
ปล่อยเลย
นี่น่าดูโตอ่ะเพราะว่าไฮไลท์แน่เลย
โอ้คนฝั่งนี้
สวัสดี
อุ้ยค่ะ
อ่ะ
เริ่มเลยนะคะ มาวันนี้เรามากับเมเบอรีนะคะมันไม่เย็นปะเอาไปแช่ช่องฟรีก่อนได้ปะ
ได้
ไม่เลยเลย
นี่แตงโมเย็นแตงโมเย็นอ่ะ
แช่ช่องฟรีเลย
อันนี้เย็นเนี่ย
วันนี้น่าดูโตอ่ะ
ปะ
แช่ก่อน
หรอ
ขอเย็นกว่านี้หน่อย
แก้มมันติดน้ำตาลเกิน